ค่ะตอนนี้อยู่ที่น้ำตกพลิ้ว ที่เต้นเพราะว่ากันปลาต่อ
<laughs>
จะได้แยกออกว่าไหนคนอันไหนสัว
อืม
เหรอ เดี๋ยว
ว้าวใกล้ไป
ไหนดูว่ามันจะแยกออกไหมไหนคนไหน
<laughs> งอนงอน
เดี๋ยวหนูลากตกน้ำเลยนะ
<laughs> มีแขนด้วย
อ๋อ แน่
เอาพอลลี่หยุดพูดแล้วเหรอ
ใกล้ไป
<laughs> ยืนแบบเจียวดิ
อย่าถอยหลัง
ยืนแบบเจียวอ่ะ
ถอยหลัง
ยืนแบบเจียวอ่ะ <laughs>
นี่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 
อืมเอาเลยเออกลัวกลัวทำไมอ่ะ
นี่นี่
นี่นี่ สองอัน
อืม
อ่ะเอาไปหนึ่ง พอนะ
ดึงเลย <laughs> หย่อนลงไปเลย
ถ้าตกลงไปตายแน่เลยกองเมื่อกี้